สวัสดียามเย็นค่ะ ยามเย็นเย็น ห้าโมง สามสิบห้าแล้วค่ะ รอน้องกาย มาเปิดน้ำจะรดน้ำสวน จะรดน้ำผัก ฝนไม่ตก <laughs> รอไปถ้าไม่ตกเดี๋ยวจะแห้ง <sighs> เดี๋ยววันศุกร์นี้น้องน้องเขยก็คงมาแล้วค่ะ จะได้ติดสปริงเกอร์เสียที ห้าจุด เจ็ดจุด <laughs> ข้างนอกสอง ข้างในนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างในนี่ห้า <laughs> ลงไว้เยอะเลยข้างในนี่ ผักอะไรต่อมีอะไร ปนเปกัน เอาสุนกันเสียเลยเนาะ <laughs> เมื่อตอนบ่ายนี้ก็อ่อยมาหน่อยค่ะ นิดเดียวค่ะ ไม่ถึงนาทีฝอยๆ <laughs> กายเอ้ย กายครับ ยังไม่มาเลยเนี่ย ย่าก็รอรอ เดี๋ยวเดือนหน้าพ่อเขาก็มาละ <laughs> ปลายเดือนนี้มั้ง <laughs> สวัสดีค่ะ